อ๋อน้ำดื่มนะถ้าน้ำดื่มก็มีมันสุกแล้วนะ
นะสงสัยต้อง ต้องต้องขึ้นสองสามในการแข่งขันวิชาการเด็กมีเยอะ ลำบากมาเจอกันที่ไหน
แนะนำตัวเองหน่อยครับ อ่า
ฟังแล้ว
อ่า
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาววราพร สมบัติศรี ชื่อเล่นชื่ออ้อนค่ะตำบลบางน้อยผู้ช่วยนะ ผู้ช่วยนักวิชาการศึกษา
ติดต่อไม่ได้ ผู้ช่วยนักวิชาการศึกษา
ให้ความจำกัดความหน่อย หน้าที่ หน้าที่ ผู้ช่วยนักวิชาการศึกษา มีหน้าที่อะไรบ้างทำไง อธิบายให้ฟังหน่อย
ค่ะหน้าที่หน้าที่นะคะถ้าเกิดว่า ก็ ปัจจัยจริงๆก็จะต้องดูแลส่วนของประสานงานกับส่วนของโรงเรียนนะคะ ของโรงเรียนห้าทั้งในเขตพื้นที่ของตำบลบางน้อยเนี่ยนะคะเราก็ศูนย์เด็กเล็กค่ะศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะของเราที่สังกัดอยู่ใน บี ซี ซี แล้วก็เราต้องดูแลในเรื่องของ อาหารกลางวันนมโรงเรียนชุดอุดหนุนต่างๆค่ะก็ต้องดูแลแล้วก็โครงการกิจกรรมที่ว่าทางโรงเรียนที่ว่าต้องการให้เราส่งเสริมซึ่งที่ผ่านมาก็จะมีดนตรีไทยใช่ไหมคะ ก็ทางด้านภูมิปัญญาแล้วก็แล้วแต่ทางด้านศิลปวัฒนธรรมว่าโครงการที่สิ่งต่างๆในภายในโรงเรียนนะคะเช่น อย่างถ้าเกิดอะไรเนี่ย แล้วแต่ต้องดูข้อมูลด้วย
หมายถึงว่าหน้าที่ผู้ช่วยนักวิชาการศึกษาเนี่ย เราอยู่ในอบตนะครับ โรงเรียนนะครับก็จะมีเป็นเรื่องดูแลเรื่องการศึกษาส่วนหนึ่ง ตอนนี้อบตก็มีส่วนการศึกษาอำเภอก็มี อะไรนะ สาธิการอำเภอหรือไม่ไม่แน่ใจมีว่า ทีนี้เนี่ยบทบาทบทบาทอบต กับโรงเรียนในในตำบลหนองน้อยเนี่ยเราคิดว่าอบตควร จะมีบทบาทอะไรบ้างนะครับแล้วแล้วก็ อนาคตความคิดที่เริ่มที่ว่าถ้าได้สมมติได้เป็นผู้ช่วยเนี่ย จะทำยังไงให้ท่านผอ.ได้ชื่นใจว่าว่า แนวทาง ความคิดสร้างสรรค์ที่เราจะทำงานต่อไปมันมีอะไรที่เราจะทำให้ดีกว่าที่ยังไม่เคยมียังไงบ้างครับ
ถ้าเกิดความคิดสร้างสรรค์ก็ อาจจะเป็นเพราะตอนนี้เข้าสู่ที่ว่าอาเซียนใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าทางโรงเรียนที่ว่ามีการต่อยอดตอนนี้ในเรื่องของภาษาภาษาต่างๆถ้าสมมติว่าครูครูที่ในโรงเรียนเนี้ยก็ยังไม่มียังไม่มีผู้เชี่ยวชาญจริงๆ ก็อาจจะ รองรับแผนแผนของอบตเราเนี่ยอาจจะจัดจ้างวิทยากรหรืออะไรเนี่ยส่งเสริมให้กับทางโรงเรียนอีกทีนึง หรือไม่หรือไม่เราก็จะรวมเพจของโรงเรียนเนี่ยคือส่งเสริมทางด้านการการศึกษาแต่ละวิชาเนี่ยคือจะจะจ้างวิทยากรในการส่งเสริมให้กับทางโรงเรียน ถ้าเกิดเราถึงได้แค่นี้ถ้าเกิดว่าไม่ได้สังกัดของอบตเราจริงๆ
ทีนี้เวลาที่เราณปัจจุบันเนี่ยเมื่อก่อนนี้ ระเบียบ ใหม่เนี่ยการที่จะอนุมัติให้กับโรงเรียนไม่ว่ากิจกรรมใดต้องได้รับการ เห็นชอบจากจังหวัดเขาเรียกอะไร
มาร่วมกัน
นะฮะราชการหน้าส่วนหนึ่งและของของโรงเรียนเองก็ต้องไปขออนุมัติกับสพท
ส
สพท
ก็ต้องดู
เพราะฉะนั้นกิจกรรมเนี่ย มันจำเป็นบางเรื่องนะครับที่ สมมติว่าทางท่านโรงเรียนสินดาตต้องการ ที่อย่างว่าเมื่อกี้นะครับหมายถึงเรื่องของอาเซียน เรามีความสามารถไหมที่เราจะเขียนโครงการและสามารถ คือกระบวนการเราไม่ได้อุดหนุนแต่ว่าเราดำเนินการ และเรา โดยส่วนของอบตเองแต่ทางโรงเรียนเนี่ยเป้าหมายได้ได้เหมือนกันเรามีความสามารถทำตรงนั้นได้ไหม เช่นเขียนโครงการทำโครงการติดต่อประสานงานอะไรเงี้ย ทำได้ไหม
ถ้าที่ได้ได้
ได้นะ
ถ้าไม่ได้ก็ต้องติดต่ออาจารย์อยู่แล้วที่รู้จริง
เพราะปัจจุบันนั้นมันจะเปลี่ยนไปจากเดิมเนี่ยอุดหนุนไปกิจกรรมโรงเรียนต่างๆเนี่ยอาจจะอุดหนุนไปตอนหลังๆเนี่ยการอุดหนุนโรงเรียนเขาต้องให้ขออนุญาตกับ อ่าสพทอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ อนุมัติเสร็จแล้วเราก็ต้องมาเข้างบอบตงบอบตเสร็จต้องไปขอกระจายอำนาจที่จังหวัดอีก นะครับก็เลยเลี่ยงไปว่าส่วนหนึ่งก็จะใช้วิธีการที่ว่า อบตดำเนินการ แล้วก็กิจกรรมก็โรงเรียนทำไปแต่คือแต่ว่าการจัดซื้อจัดจ้างมันก็ต้องมาลงที่อบต อันนี้คือเลี่ยงให้นะครับ เป้าหมายนะครับเป้าหมายที่เรา ก่อนที่เราจะมาเป็น ทำงาน ด้านการศึกษาโทษที เราเคยทำงานเรื่องการศึกษามาบ้างหรือยังครับ
การศึกษาคือได้รับจ้างมาตั้งแต่เดือนเดือนกันยาของปีที่แล้วค่ะ
ไม่ใช่ของอบตนะเป็นหน่วยงานอื่นมีไหม
ของหน่วยงานอื่นก็คือมีของกศนค่ะ
ครับ
ประสบการณ์ก็แปดปี
ทำงานกศนได้ทำลักษณะเป็นคน